สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp market คลิปนี้ผมก็เดินทางมากับรถไฟฟ้า bts สายสีเขียว ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต มาอยู่แถวๆสถานีพหลโยธิน 24 ก็จะพามาดูโครงการก่อสร้างอาคารสูงแห่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโครงการรัชโยธิน ฮิลล์ ซึ่งก็มีทั้งโรงแรมสำนักงานที่สำคัญนะครับ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า bts ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต ก็เป็นสถานีพหลโยธิน 24 เจ้าของโครงการก็คือ Urban Hospitality Group ล่าสุดนะครับ โครงการตอนนี้สร้างขึ้นสูงเรียกว่าจะถึงยอดอาคารนะครับ ตามแบบแล้ว ก็มีการติดตั้งกระจกรอบตัวอาคาร ตอนนี้กำลังเร่งทำนะครับ ในส่วนงานสถาปัตย์ สำหรับรายละเอียดโครงการก็ประกอบไปด้วยโรงแรมจำนวน 228 ห้อง ที่ความสูง 32 ชั้น พร้อมฟิตเนสคลับ มีสระว่ายน้ำ ลูฟท็อป คลับเฮาส์หรู แล้วก็มีห้องประชุม นอกจากนั้นนะครับยังมีอาคารสำนักงาน แล้วก็พื้นที่ค้าปลีก รวมประมาณ 120,000 ตารางเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งจะรองรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ คาดว่านะครับ โครงการรัชโยธิน ฮิลล์จะเสร็จในปี 2567 นำความคืบหน้ามาฝากกัน รัชโยธิน ฮิลล์ แยกรัชโยธิน ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวพหลโยธิน 24 โรงแรมสำนักงานร้านค้าปลีก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ vnp market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ